สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Six of Wands The High Priestess Four of Wands The Hermit ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นการเริ่มต้นนะ Six of Wands หมายถึงตัวตนของคุณได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการเริ่มต้นความรักที่ดี การได้พบการได้เจอคนที่ใช่ คนที่จริงจัง แล้วก็มีความสุขนะคะ มันเหมือนกับว่าเริ่มต้นความรัก แล้วคุณรู้สึกว่ารักครั้งนี้มัน มันแฮปปี้มากกว่าเดิม มันมีความสุขมากกว่าเดิม มีความสุข มีความสมหวัง แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ เดินหน้าต่อไปในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เริ่มต้นความรักที่ดี คนรักของคุณล่ะเขาเป็นยังไงตอนนี้ เหมือนเขานิ่งๆนะ บางทีเขารับรู้ เขาก็รู้แหละว่าคุณรัก แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกในเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่ เป็นคนนิ่งๆ แต่ก็รู้ว่ามีความรักเข้ามา เป็นคนที่มีสองบุคลิกในร่างเดียวกันนะคะ รักแต่ไม่แสดงออกประมาณนั้นในความรู้สึกเขารู้ไหมรู้นะคะ แต่ทำไมเขาเป็นคนนิ่งเฉยจังเลย เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะ คนนี้นะคะ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเลยแหละทีนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเอง เป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ ไว้ลึกไว้เก่ง ไม่สามารถที่จะมีใครรู้รู้ความรู้สึกของเขาได้ ถ้าเขาไม่พูดไม่บอก เดี๋ยวขอไพ่ขยายใบนี้ให้ละกันนะคะ ว่าตอนนี้คนรักของคุณเขาเขาทำอะไรอยู่ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของเขาตอนนี้ ขอไพ่บอกความรู้สึกของคนรักของชาวราศีเมถุนให้ด้วยนะคะ Six of Pentacles เขามีธุระ เขามีงานที่จะต้องเคลียร์ ที่จะต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ที่ดิน รถบ้านนะคะ เหรียญมันหมายถึงเกี่ยวกับรถบ้านที่ดิน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขาทำอยู่ เขาอาจจะไปเคลียร์ไปทำเนี่ยมันเหมือนการทำการลงทุนเขาหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับ ในเรื่องของการลงทุน การลงทุน ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ การขยับขยาย เขาไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่า Queen of Pentacles เขาเป็นคนมีหลักทรัพย์ เป็นคนที่มั่นคงนะ เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนมีหลักทรัพย์ดี เป็นคนมีต้นทุนชีวิต ชีวิตที่ดีอะค่ะ อืม เป็นคนหาเงินเก่งด้วย นะคะ คุณอยู่ใกล้คุณก็จะสบาย รู้สึกอบอุ่น รู้สึกดี เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เป็นคนที่ บริหาร บริหารเงินเก่ง สเตรงเก่งด้วยนะคะ เก่งอย่างเดียวไม่พอ เป็นคนที่แกร่งด้วย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เลือกเยอะนะ เลือกเยอะ ไม่ค่อยที่จะ มีความรักง่ายๆ บางคนเลือกเยอะจนไม่ค่อยที่จะมีความรัก จนหาคู่ยากอะ สเตรงมันหมายถึงคนที่เก่ง คนที่แกร่ง แล้วเขาก็มุ่งหน้า ตั้งใจ หาเงินอย่างเดียว ทำงานหาเงิน ทำงานหาเงิน โดยไม่ค่อยที่จะมีเวลาสนใจในเรื่องของความรักมากสักมากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวคุณถ้ารักเขานะคะ จะต้องเข้าใจในบริบทในบทบาทที่เขาเป็นในตัวตนที่เขาเป็นด้วย เพราะเขาเป็นคนที่เก่งและแกร่ง แล้วก็ ไม่ยอมอ่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆอะค่ะ อืม ไม่ยอมใครง่ายๆ เพราะฉะนั้น ราศีเมถุนต้องอดทนจริงๆนะคะ ถ้าคุณเลือกคู่เลือกแฟนที่เขาเป็นคนเก่งและแกร่งขนาดนี้ คุณต้องยอมรับเขาให้ได้ แล้วก็ต้องเข้าใจตัวตนที่เขาเป็นด้วย ที่เขาเป็นด้วยในช่วงตอนนี้ ก็ เดี๋ยวขอไพ่ขยายให้อีกนะคะ Four of Wands ก็หมายถึงว่าต่างคนก็ต่างทำงาน มีหน้าที่ความรับผิดชอบของใครของเราอยู่แล้ว และความรักของชาวราศีเมถุนล่ะนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ จะเป็นอย่างไร ในเมื่อไปเจอคนรักที่เก่งและแกร่งตั้งใจตั้งงาน มีอุปสรรคนะนะคะ อุปสรรคจากอะไร จากการงานนี่แหละนะคะ ต่างฝ่ายต่างทำงานไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กัน ก็เลยมีอุปสรรคเกิดขึ้น Two of Wands นะคะ การงานเหมือนกัน มีแต่งานเข้ามา King of Swords ก็เลยเป็นปัญหา บางครั้งมันเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนคุณได้ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยก็ได้ ก็อาจจะเกี่ยวกับระยะทางความห่างไกลหรือหมายรวมว่าต่างประเทศด้วยก็ได้ มันมีความห่างไกลเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ไปเจอคนรักที่เขาเก่งแล้วก็แกร่งแล้วเขามุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินความรักของคุณก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กันมากสักเท่าไหร่ และโดยช่วงนี้สถานการณ์เหมือนกับว่า ชาวราศีเมถุนตัวตนของคุณ เหมือนกับได้ทำงานทำงานที่มีระยะทางเข้ามา ความห่างไกลเข้ามา หรือ ใครบางคนอาจจะเหมารวมว่าไปทำงานต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ แบบนั้นสุดท้ายแล้ว The Hermit มันหมายถึงการอยู่คนเดียว ภาวะการอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวจากอะไร จากหน้าที่การงาน อืม ต่างฝ่ายต่างทำงาน ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กัน ก็เลยบอกว่าลองแยกกันอยู่สักพัก มันเป็นความรู้สึกที่ที่เหงา หรือไม่บางคนก็ อยากคิดว่าลองอยู่คนเดียวดูสักพักในช่วงตอนนี้ เพราะยังไงก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กันอยู่แล้วนะคะ เพื่ออะไรหลายๆอย่างมันอาจจะดีขึ้น The Hermit หมายถึงความสันโดษ การอยู่ตัวคนเดียว ความปล่อยวางก็ได้นะคะ ความปล่อยวาง ขอไพ่ขยาย Hermit ให้ละกันนะ และความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะกลับมาอยู่ไหม หรือว่าช่วงนี้ยังต้องที่จะห่างกันแบบนี้ก่อน Nine of Wands งานจริงๆค่ะ งานเยอะ ทำงานเยอะ ก็เลยมีความห่างไกลเข้ามา อยากจะอยู่คนเดียว Ten of Wands มีการเดินทางเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ไกลหรือว่ารวมถึงต่างประเทศ เป็นการเดินทางค่ะ ก็เลยมีความเหงาเข้ามา The Moon ความกังวล ความสับสนเข้ามา นะคะ ก็สำหรับความรักชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เอาไปเพื่อเป็นแนวทางในการไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ ให้ได้มารับชมรับฟังกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ